สวัสดีครับจากบริษัทไฮปรินนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีเปลี่ยนถาด D นะครับเบื้องต้นให้เราปิดเครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เปิดฝา A ออกมาครับ แล้วก็ถาด D เปิด ฝารองถาดกระดาษออกมาครับ แล้วก็เปิดถาด D ออกมาเลย เราจะขันเฟรมตัวนี้ออกก่อนนะครับ จะมีน็อตอยู่สองตัว ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา แล้วก็ โยกโยกโยกออกเลยนะครับ ตัวนี้ ก่อนลูกค้าจะขันให้ลูกค้าสังเกตก่อนนะครับ เวลาเราถอดออก กับเวลาเราใส่มันจะมีบ่าตรงนี้ มันจะตรงมันจะมีล็อกมันอยู่ทั้งทั้งสองข้างเลย ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะ ทีนี้จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ฝั่งซ้ายสองตัว ฝั่งขวาสองตัว เราก็ขันออกได้เลยน็อตภายในเครื่องจะเป็นน็อตสั้นนะครับ เป็น สั้นแบบนี้เลย ทีนี้เราก็ยกขึ้นนิดนึง อ่าทีนี้ก่อนเราจะถอดออกให้เราถอดแจ็คออกก่อนนะครับ ถอดแจ็คออกก่อนแล้วก็ปิดฝาตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ยกขึ้น ยกขึ้นหันหันทางขวาออกมาก่อนนะครับค่อยดึงออก ทีนี้พอเราได้ตัวใหม่มานะครับ ก็ ใส่ทางทางซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็ผลักทางขวาให้เข้า เราก็โยกหาล็อกมันให้ลงล็อกก่อนครับ ก่อนที่เราจะขันตัวใหม่ให้แน่นนะครับ ให้เรา ขันน็อตประคองไว้ก่อนก็ได้ ประคองยึดให้มัน อันนี้ไว้ก่อนก็ได้ชึบ อ่าทีนี้เราก็ขยับให้มันลงล็อกนะครับ ตัวนี้มันก็ จะมีล็อกที่ผมบอกนะครับ มันตรงกับรูกับล็อกมันทีนี้ก็ขันยึดได้เลย อ่าทีนี้เปิด ฝาดีออกมาแล้วเสียบแจ็คใช้นิ้วกดสองนิ้วนะครับ กดให้แน่นเลยนะครับแจ็ค ทีนี้ฝานี้เราก็ โยกโยกให้มันเข้าล็อกแล้วก็ขันน็อตได้เลยครับ ประมาณนี้ครับวิธีเปลี่ยนถาดดี